สวัสดีคนชาวธาตุลมค่ะชาวธาตุลมคิมอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณค่ะปักของวันที่ 1 มิถุนายนนะจ๊ะจนถึงวันที่ 10 มิถุนายนปัก 10 วันนั่นเองนะคะดูดวงส่วนตัวคุณทักเข้ามาในไลน์นะคะคิมแปะไว้ให้เรียบร้อยอยู่ที่มุมจอด้านบนนะจ๊ะเอาละค่ะคนชาวธาตุลมนะคะคิมไม่ค่อยได้มาดังนั้นเราเมื่อเรามามันจะเหมือน rare item นะคะในการที่นานๆทีจะมาทีนะคะเพราะว่าคิมมีปัญหาเรื่องงานของตัวเองนะคะเรื่องตารางงานที่มันจะแน่นมากๆเลยนะจ๊ะเอาตามนั้นค่ะคนชาวธาตุลมจ๋ามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมที่ผ่านมาเป็นเช่นไรค่ะนะคะเราจะไม่อ้อมค้อมนะคะเราจะถ้าเกิดมันเจ็บก็ต้องเจ็บก็พูดกันไปเลยนะจ๊ะตามนั้นจ้ะมาคนชาวธาตุลม มาดูซิว่าที่ผ่านมาค่ะคนธาตุลมเจอกับอะไรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นนะ อาลาคิมขอดูหน่อยสิใบแรกของคุณค่ะคุณได้7ถ้วยเด้อ คุณได้10เหรียญค่ะ6ไม้เท้า คุณได้ Hermit นะ คุณได้5ถ้วยและคุณได้6เขาเรียกว่า6เหรียญขยายเลยสิแก ฉันได้ The Strength เอาล่ะคุณเป็นความสุขจอมปลอมมากๆที่ผ่านมานะจ๊ะประเด็นคือคนชาวธาตุลมจ๋าคิมเห็นว่าตัวคุณเจ็บแน่ๆล่ะเพิ่งเจ็บแน่ๆล่ะไม่รู้ว่าอยู่ในขั้นของคนโสดหรือเปล่าแต่คิมดันเห็นคุณมีคนคุยอาจจะเพิ่งจะจบหมาดๆเลยแต่ดันมีคนเข้ามาคุยซึ่งถามว่าคุณพร้อมไหมคุณไม่ได้พร้อมหรอกนะคะคุณไม่ได้พร้อมอะไรเลยนะใจคุณยังคงเจ็บอยู่แล้วกันคิมมองแบบนั้นนะคะเพราะว่าตัวคุณเป็น The Strength คือทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นคุณต้องเหมือนเก็บเอาไว้ข้างในนะคะแล้วก็เหมือนยิ้มให้คนอื่นตลอดเวลาอะไรแบบนั้นเพราะคุณคือเขาเรียกว่าคุณดันเจ็บตอนที่คุณมีหลายเรื่องต้องทำ และก็ดันมีคนเข้ามาซะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นการที่ว่าคุณรับได้คุณยังโอเคคุณยังไหวแต่พออยู่คนเดียวปุ๊บเรียบร้อยนะคะเจ็บอยู่ดีอะไรแบบนั้นนะทีนี้ค่ะมาดูเขาคนของคุณแล้วกันนะคะคนไหนดีล่ะเดี๋ยวคิมขอดูแล้วกัน นะว่า ใช่คนเก่าหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆมันมีคนเข้ามาใหม่ก็จริงแต่คิมไม่เห็นความสำคัญอะไรขนาดนั้นที่จะทำให้ยกตัวอย่างมาอ่านได้อะไรแบบนี้เพราะคิมไม่เห็นจริงๆนะคิมไม่เห็นว่าเขาสำคัญกับคุณนะง่ายๆเลยนะคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยนะคะคิมเห็นแค่คุณยังเจ็บกับคนเก่าแล้วคุณก็พยายามจะมีความสุขกับชีวิตของคุณแต่มันก็เป็นความสุขจอมปลอมอะนะง่ายๆเลยอะทีนี้ มาดูเขาคนนั้นของชาวธาตุลมสิ เอาล่ะจ้ะ The Sun ค่ะนะคะ The Sun นะคะ10ไม้เท้านะคะไอ้9ไม้เท้านะ เป็น Hermit เหมือนคุณเลยเด้อเป็น3ถ้วยค่ะนะคะแล้วก็เป็น7ไม้เท้าแล้วก็เป็น The Devil ป๊าด คืออย่างนี้นะจ๊ะเอาตรงๆตอนนี้เขาก็มีความสุขดีกับชีวิตแหละนะคะเพราะเขาก็เป็น The Sun นะพูดง่ายๆเลยแต่คิมว่าเขาก็เจ็บไม่น้อยกว่าคุณเท่าไหร่หรอกเพราะว่าคิมเห็นว่าเขายังมี Devil กับคุณอยู่เลยแสดงว่าตัวเขาไม่ได้ลืมคุณแบบ 100% ไม่ว่าคุณจะเลิกด้วยกันเพราะเหตุใดก็ตามนะคะเอาเป็นว่าแม่งไม่มีความสุขกันทั้งคู่การจบกันรอบนี้เขาก็ไม่ได้มีความสุขที่จบกับคุณเขาไม่ได้รู้สึกโอเคที่จบกับคุณตัวคุณก็อย่างที่บอกคุณถ้าเกิดคุณไม่ได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่เจ็บคุณจะไม่มี Hermit กับ The Strength ตัวเขาได้มี Hermit นะแล้วก็เป็น The Devil ด้วย ง่ายๆว่าคนทั้งคู่เจ็บกันทั้งคู่แต่พยายามที่จะผ่านช่วงเวลาที่มันแย่ตรงนี้ไปแล้วกันนะคะถามว่าคุณคุยกันไหมคิมไม่เห็นการพูดคุยระหว่างคุณกับเขานะคิมยังไม่เห็นตอนนี้คิมยังไม่เห็นเพราะคิมเห็นต่างคนต่างอยู่ที่ของตัวเองนะคะไพ่มันค่อนข้างจะเป็นอาจจะแบ่งคล้ายๆกันแบบนั้นนะคะ อย่างที่บอกว่าตัวเขาอาจ จะมีสังคมเพื่อนที่เยอะมากๆนะที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยเขาอาจจะดูไม่ค่อยเสียใจเท่าไหร่เขาอาจจะดูละลากับชีวิตของเขานะคะตัวคุณดันเป็นคนที่อาจจะไม่ได้เพื่อนเยอะขนาดนั้นนะคะแต่อาจจะมีอย่างอื่นต้องทำอย่างเช่นเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามนะคือเรียกว่าสังคมต่างกันอะไรแบบนี้นะคะเลิกกันรอบนี้คิมมองว่าไม่ได้มีความสุขกันทั้งคู่นะคะไม่ว่าจะเป็นคนบอกเลิกหรือคนที่โดนบอกเลิกก็ตามต่างคนต่างเจ็บกันทั้งคู่เลยค่ะนะคะนั่นคือพลังงานของคุณกับเขาที่ผ่านมาตรงนี้นะทีนี้ คิมจะไปดูใจคุณแล้วกันค่ะคนชาวธาตุลมนะคิมมาเจาะใจคุณนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างนะในใจคุณนะขอแบบลึกๆเข้าไปถ้าเสียงคิมไม่ได้ยินหรือคุณไม่ได้ยินเสียงคิมรบกวนใส่หูฟังได้เลยเพราะอยากจะบอกว่าตอนนี้คิมแหกปากตะโกนลั่นห้องเลยนะคะนะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเหมือนกันบางทีมันไม่ได้ยิน เอาล่ะ ใจของคนชาวธาตุลมค่ะมาดูชาวธาตุลมกันว่าในใจคุณรู้สึกยังไงบ้างอะนะ โอ้แม่ อ่ะ คุณได้2ถ้วยค่ะคุณได้8เหรียญเด้อ4ดาบจ้ะเดทจ้ะแล้วก็เป็น7เหรียญขยาย2ถ้วยเลยค่ะได้ The Lover คุณยังรักเขาใช่หรือไม่ แต่ว่า <laughs> มันเป็นการที่คุณแบบคุณไม่ทำอะไรแล้ว นะเพราะเป็นสี่ดาบกับเดทใจคุณค่อนข้างแข็งพอสมควรไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้สึกรักคุณไม่รักคุณนะคุณยังรักเขาอย่างชัดเจนคิมขนาดคิมขยาย2ถ้วยคิมได้เลย The Lover เลยนะคะแต่เป็นความรักที่คุณไม่ขอพยายามทำอะไรอีกเลยนะคะคือตรงนี้เจ็บเจ็บตายได้เลยไม่เป็นไรแบบนั้นยอมเจ็บยอมอยู่ตรงนี้ฉันยังรักคุณอย่างแน่นอนแต่ฉันไม่ขอทำอะไรปล่อยให้มันจบไปจริงๆเป็น Death นะคะเป็น Death เพราะคุณรู้สึกว่าการจะกลับมาคบกันคิมไม่แน่ใจว่าคุณเลิกกับเรื่องอะไร นะคะแต่คิมพอเปิดมาได้7เหรียญเนี่ยคิมรู้เลยว่าคุณรู้สึกว่า มึงมันไปไม่ได้จริงๆมันต่อกันไม่ได้จริงๆต่อให้จะกลับมาคบกันหรือมีโอกาสกลับมาคบกัน คิดว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่รู้จะเติบโตได้มากกว่าเดิมไหมเพราะว่า คิมมองว่ารอบเดิมรอบที่พังไปเนี่ยมันก็หนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าใจคุณยังคงรักเขาแสดงว่าคุณไม่ได้อยากจะเลิกเขา ถูกไหมและเขาก็ยังมีความรู้สึกที่มันแย่ใน part เมื่อกี้แสดงว่าเขาก็ไม่ได้อยากเลิกคุณแต่มันมีเหตุผลที่มันต้องจากกันดังนั้นเนี่ยใจคุณมันเลยเป็นอารมณ์ที่ฉันยังรักเขาอยู่แต่ฉันไม่ขอไปต่อฉันไม่ขอกลับไปแล้วฉันขอจบตรงนี้เจ็บตายไปเลยฉันขอยอมเจ็บแต่ฉันไม่ทำอะไรแบบนั้นนี่คือใจของชาวธาตุลมจ้า อ้าวโหย เจ็บจุกไปเลยแก
เจ็บปวดรวดร้าว
เจ็บจุกไปเลยจ้าทีนี้จ้ะมาดูเขาคนนั้นของชาวธาตุลมกันนะคะว่าเขาคนนั้นของชาวธาตุลมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะกับคุณใจของเขาลึกๆเข้าไปข้างในเขารู้สึกอะไรบ้างนะขอสับนิดนึงคิมกลัวสับไม่แตก เอาล่ะ เขาคนนั้นของชาวธาตุลมค่ะมาดูว่าเขารู้สึกยังไงคุณบ้างลึกๆเข้าไปในใจของเขา ใบแรกจ้ะ เขาได้ The Lover โอ้ โห ตายแล้ว เขาได้5เขาได้6ไม้เท้าค่ะเขาได้ Death ไพ่คุณเห็นไพ่คุณกับเขาไหมมันเหมือนกันเลยนะคะ Death ค่ะ เป็น8ถ้วยค่ะใบสุดท้ายได้เป็น The Emperor ต่างคนต่างมีศักดิ์ศรีเขาทิ้งขยายได้ Tower ด้วยนะต่างคนต่างมีศักดิ์ศรีของตัวเองมั่งเขายังรักคุณอย่างแน่นอนเป็น The Lover นะตั้งแต่ใบแรกเลยคุณก็เช่นกันนะเมื่อกี้นะ แต่ เขาก็เหมือนกับคิดเหมือนกันว่าการกลับมาเขาอยากกลับมานั่นแหละอารมณ์ลึกๆแต่ เขารู้สึกว่ามันต้องจบแล้วจริงๆอะนะฮะตัวคุณได้สี่ดาบตัวคุณนิ่งตัวเขาก็นิ่งต่างคนต่างนิ่งไม่ทำอะไรทั้งนั้นแต่มีความรักในใจกันแต่ไม่ขอไปต่ออะไรทั้งนั้นคืออย่างที่บอกว่าการเลิกกันมันแม่งคงแย่จริงๆอะมันคงเป็นเรื่องที่ เลิกกันเพราะเรายังรักกันอะแต่ว่าเรื่องที่ตรงนั้นมันแก้ไขกันไม่ได้พอมันแก้ไขกันไม่ได้ปุ๊บอะ มันเลยตันพอตันปุ๊บมันเลิกกันดีกว่าทีเนี้ยการเลิกกันแบบนี้มันเป็นอาจจะเป็นเหตุผลเดียวที่มันอาจจะดูใหญ่มากเนอะปะแล้วมันไม่สามารถหาเหตุผลอื่นมากลบล้างได้ นะคะใจเขารักคุณถ้าคุณถามคิมตรงนี้ว่าพี่เขายังรักหนูอยู่ไหมคะพี่เขายังรู้สึกกับหนูอยู่ไหมคะรู้สึกค่ะเพราะไพ่เขาชัดเจนมากว่าเขายังรักคุณอยู่แต่ถามว่าเขากลับมาไหมคิมว่าไม่นะคิมว่าไม่อย่างน้อยก็1ใน10 1 วันที่1ถึง10มิถุนายนนี้คิมยังไม่เห็นการกลับมาของเขาคิมเห็นว่าเขาปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้มันพังไปเรื่อยๆพังไปอย่างนั้นแหละแล้วเขาก็เป็น The Emperor ด้วยคือเขาไม่ได้คิดจะทำอะไรแต่เขายังคงเฝ้าดูคุณอยู่เรื่อยๆนะคะนั่นคือใจของเขานะจ๊ะแม่คนชาวธาตุลมจ๋า หนักหน่วงเหลือเกินจ้ะรอบนี้เนาะเมื่อกี้คิดว่าธาตุดินน่ะหนักหน่วงแล้วอันนี้หนักหน่วงกว่านะจ๊ะเอาละค่ะคนชาวธาตุลมจ๋า เรามาดูกันว่าในช่วงวันที่1นะคะจนถึงวันที่10มิถุนายนนี้ค่ะมันจะเป็นยังไงบ้างความรักของคุณน่ะนะคนโสดเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เอาล่ะ1ถึง10นี้ค่ะ คนชาวธาตุลมมาดูซิ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป คุณได้7ดาบไปเลยค่ะนะคุณได้6ไม้เท้าค่ะคุณได้2ดาบคุณได้10ไม้เท้าคุณได้1ดาบขยายเลยค่ะได้ King of Wands เอาตรงๆนะ คิมว่าคุณกับเขาอาจจะมีโอกาสได้คุยกันในช่วงวันที่1 ถึง 10คุยแบบผ่านๆคุยแบบผิวเผินมากๆเพราะว่า คิมเห็นการพูดคุยแล้วมันดันไปมันไม่ใช่เป็นการพูดคุยที่ขอกลับมาคืนดีมันไม่ใช่แต่เป็นการพูดคุยเรื่องทั่วไปถามว่าคุณเป็นยังไงบ้างหรืออะไรยังไงแค่นั้นแล้วมันจบจริงๆนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าคุณอาจจะรู้สึกดีตอนที่เขาทักมาแหละแต่ พอมานั่งประมวลผลประมวลคำพูดเหตุการณ์คุณจะรู้สึกเลยว่าคำพูดมันเปลี่ยนความรู้สึกมันเปลี่ยนตัวคุณก็รู้สึกว่ามันไปไม่ได้จริงๆสุดท้ายการพูดคุยของคุณกับเขาไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้นเลยความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นหนึ่งดาบนะฮะคือการที่ กว่าถ้าจะเริ่มกันอีกครั้งอะมันยากอยู่นะพูดเลยว่ามันยากอยู่นะมันมีหลายเรื่องหนักอกหนักใจทั้งคุณและเขาทั้งคู่เลยที่เหตุผลที่คุณกับเขาไม่สามารถคบกันได้มันค่อนข้างที่จะใหญ่เป็นเรื่องใหญ่ดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะยังคุยกับเขาอยู่เขาอาจจะยังทักหาคุณคุณอาจจะยังคุยกับเขาเพราะว่าคุณยังมีความรู้สึกต่อกันอยู่แต่แค่เราอาจจะเปลี่ยนสถานะกันไปอะไรแบบนั้นนะคะเลยทำให้ความสัมพันธ์คุณตรงนี้ยังไม่มีอะไรดีขึ้นมานะคะยังทนอยู่กับความเจ็บปวดนะคะนะตามนั้นนี่คือทั้งหมดของชาวธาตุลมนะคนที่มีคู่มีประเด็นนะจ๊ะทีนี้จ้ะ คอแห้งมึงเอ่ยคอแห้ง <laughs> ทีนี้เรามาเข้าโหมดของคนโสดนะคะโสดแบบโสดสนิทเลยคุณอาจจะโสดแบบมีคนคุยบ้างปะปลายหรืออะไรก็ตามนะคะเมื่อกี้จริงๆเมื่อกี้คนโสดไหมวะ ใช่ป่ะเมื่อกี้คนโสดเหรอ ก็จริงๆเมื่อกี้ก็เป็นคนโสดแต่แค่มีเขาเรียกว่าคนโสดที่มีภูมิหลังมีปมแกอะไรแบบนั้นนะคะทีนี้มาเข้าโหมดของคนโสดเลย โสดจริงๆจังๆนะคะ มาดูสิ ว่าคนโสดที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงจ๊ะ คนโสดชาวธาตุลมค่ะ เอาละค่ะใบแรกของคุณค่ะคุณได้10ถ้วยนะคะคุณได้4ไม้เท้าคุณได้ Strength นะคะคุณได้ Knight of Wands คุณได้6เหรียญคุณได้2ดาบคนโสดโอ้โหใช้คำว่า คนโสดจ๋ากูโสดแบบโสดจริงๆจังๆมึงกูโสดของจริงกูโสดแบบกูคิดถึงแต่เรื่องเงินคิมขยายได้10เหรียญเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องงานอย่างเดียวขอบอกเลยนะคะคือคนโสดเนี่ยไม่เปิดใจด้วยซ้ำไปนะต้องใช้คำว่าไม่เปิดคุณอาจจะมียิบยิบย่อยๆบ้างนะเนี่ยขอบอกเลยนะคะคุณอาจจะมีคนคุยนิดๆหน่อยๆแต่คุณไม่เปิดใจแบบ 100% นะคะเพราะคิมเห็นว่าตัวคุณแค่เรื่องครอบครัวก็ปวดหัวแล้ว เพราะเป็น10ถ้วยนะคะเรื่องครอบครัวไม่ว่าเรื่องงานการของคุณนะคะเรื่องเงินของคุณที่คุณต้องแก้ไขคุณคิดถึงแต่เรื่องพวกนั้นน่ะเพราะฉะนั้นเรื่องความรักหรือเรื่องใครที่จะเข้ามาคิมไม่เห็นอยู่ในหัวสมองคุณเลยมันอาจจะมีให้คุณคิดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันเป็น last choice อะนึกออกใช่ปะ มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น choice สุดท้ายที่คุณจะคิดถึงเรื่องสุดท้ายในชีวิตที่คุณจะคิดถึงเลยนะคะเพราะที่ผ่านมาคุณโฟกัสกับเรื่องเงินและเรื่องงานเท่านั้นนะคะคุณอยากมีเงินคุณอยากมั่นคงอีกครั้งคุณพยายามก้าวผ่านอุปสรรคในชีวิตไปในช่วงนี้เพราะฉะนั้นคนโสดจ๋า ความรักไม่มีที่ผ่านมาแต่ดูว่าคุณก็ไม่ตายนะเพราะบางทีคุณก็แบบก็ไม่มีแล้วไงอ่ะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอ่ะนะก็ไม่มีก็มีความสุขดีนะมีงานให้ทำอยู่นะเยอะแยะเลยนะอะไรแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะ คนโสดวันที่1 ถึง 10นี้จ้ะ เรามาดูว่าคุณจะมีใครเข้ามาไหมล่ะคุณจะได้แบบชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำอ่ะนะในหัวใจอ่ะขอดูหน่อยสิ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ1 ถึง 10มิถุนาค่ะคนโสดชาวธาตุลม เอาล่ะมาดูหน่อย คุณได้7ไม้เท้านะคะคุณได้ The Empress ค่ะคุณได้5ดาบนะคุณได้10ไม้เท้า Queen of Swords โอ้โหแล้วก็เป็น4ไม้เท้าไพ่ธุรกิจของคุณไพ่การงานของคุณมันขึ้นมากๆแล้วก็ปัญหาที่มันเกิดขึ้นด้วยเนี่ยเอาละค่ะช่วงวันที่1 ถึง 10นี้ค่ะขอบอกเลยค่ะตัดเรื่องความรักออกไปเลยนะตัดออกไปเถอะใช้คำว่าตัดไปเถอะเพราะว่าสิ่งที่คุณจะเจอคือปัญหาในเรื่องของการงานปัญหาเรื่องของการทะเลาะกับคนรอบข้าง นะคะแล้วมันดูเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณด้วยค่ะคนชาวธาตุลมนะคือคิมพยายามที่จะอ่านให้มันเป็นความรักแล้วว่ามันจะมีใครเข้ามาไหมแต่พอคิมยิ่งคิมเปิดไพ่ของคุณคิมยิ่งเห็นแต่ไพ่ของการงานและปัญหาหรืออะไรก็ตามอุปสรรคอะไรก็ตามที่คุณต้องฝ่าไปดังนั้นเนี่ยคิม ดูคำทำนายใน1วันที่1ถึง10แล้วมันแค่10วันสั้นๆเท่านั้นนะคะเอาเป็นว่า10วันนี้คุณไม่มีหรอกแฟนสิ่งที่คุณสมควรจะเตรียมรับก็คือเรื่องปัญหา ด้าน คนรอบตัวนะคะเรื่องการงานนะที่มันจะเกิดปัญหาขึ้นคุณต้อง so strong เอาไว้นะจ๊ะ be strong เอาไว้นะจ๊ะตามนั้นนะเพราะฉะนั้นความรักพักไว้ก่อนนะคะตามนั้นจ้ะนี่คือทั้งหมดของชาวธาตุลมค่ะวันนี้คิมปอยก่อนนะจ๊ะเจอกันได้ใหม่ในปักหน้าเนาะคลิปต่อไปเป็นชาวธาตุน้ำค่ะวันนี้คิมไปแล้วค่ะไว้เจอกันบ๊ายบาย